สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง mid lane กันฮะเกมนี้เป็น Yone mid lane เจอกับเซตที่ mid lane นะฮะ Yone นะเจอกับเซตก็เป็น fighter เจอกับ assassin เพราะนั้นก็จะสามารถชนชนกันได้เออก็คือ mechanic อะ skill play ส่วนหนึ่งนะ เกมนี้ฮะ Yone เอาเป็น teleport มาส่วนเซตเอาเป็น ignite มาเพราะนั้นเซตก็จะมี damage burst ที่แบบว่าแพรวๆกว่านะว่า Yone ก็จะคุมเรื่องของ wave คุมเรื่องของเลเวลได้ดีกว่า อัพ skill Q มากันทั้งคู่อะ โอ้เขา dodge อ่าดาวกระจายของเซตไปได้สามรอบอะอ้าว มีของนะ top lane นะเป็นแจ็คเจอกับกาเลนนะก็คู่นี้อีกแล้วนะคู่นี้เราก็เจอกันได้บ่อยนะแจ็คกาเลน ส่วน jungle ก็เป็นไทยาเจอกับคาทาทาก็เป็น mage เอ พี ทั้งคู่เพราะว่า mid lane เป็นตัว เอ ดี นะเซตกด skill W เข้ามา Yone อัพ E ไล่ฟันใส่เซตมาจังหวะนี้โอเคต้องถอยก่อนก่อนนะ ส่วน bot lane นะเป็นเทสไคซาเจอกับคามาจินนะคามาจินก็ถือว่าน่าสนใจคู่นี้เล่นระยะกับเทสกับไคซาได้ดีระยะไกลกว่าทั้งคู่เลยอู้รู้ใส่ไปอะ ว้าว ไคซาก็แบบกลางๆแล้วเทสก็แบบกลางๆอะคามานี่ค่อนข้างไกลกับจิน คิวเขาส่วน mid lane น่ะ เซตน่าจะเข้ามา full combo ใส่ Yone ฮะแล้วโดนไปแบบเต็มปอดอะ กดเลือดกันเลยทีเดียวแต่ว่า Yone เอาเป็น Doran Shield มาแล้วพยายามจะดัน wave ให้เข้าตัดสินใจกด Q เข้าไปเซตตัดสินใจกด combo เข้ามาแล้ว Yone flash อย่างดีฮะเซตรอ skill Q cooldown ว่า Yone จะ dodge ได้หรือเปล่าอะ อ้าวเซตตัดสินใจกด E ครับเมื่อกี้นี้ไม่ได้กด Q แล้ว Yone กด E เข้าไปกด skill W ใส่จังหวะนี้คนละหลายรุ่นอยู่ เห็นจังหวะแฟดปะ โคตรดี ทาริยาจะโดนปิดเอานะฮะจังหวะนี้หนึ่งหนึ่งกันตรงนี้คาทัสตัดใจกด Exhaust ใส่เลยเพื่อกด slow ฮะจะได้จุดโดนง่ายๆฮะแต่ว่าเทย่าก็ knock up คาทัสกลับไป Yone ping ว่าจะมาแต่ว่าเทย่าโอเคเล็งๆว่าจะมาเหมือนกันนะคาทัสไม่มีแฟลชนะ Yone เข้าไปละ อืมเทย่าสวยงามอะโอเค double buff อันนี้ เทย่า อย่าตลกดิเทย่าเฮ้ย ผายตายที่นี่ฮะ Yone เสียด้วยจังหวะนี้เสียเลือด ไทยาเดินกลับทำไมอ่ะคือถ้ามองในแง่ดีก็คือเขาอยากจะจ่ายแบบ double buff ให้ Yone อะแต่ว่ากลายเป็นคาทัสไม่ตายฮะแล้วเป็นไทยาที่เสียแฟด Yone เสียเลือดด้วย ไม่ค่อยดีเลยนะอันนี้ ควรจะตายไงมันเป็นแบบช็อตที่มันควรจะตายอะแต่มันไม่ตายอะ ไม่เป็นไรฮะกลับเข้าเรนมาตอนนี้ Yone เลเวลห้าแล้วก็ได้ตีไวมาสองชิ้นนะส่วนเซตได้เป็น blue buff เพราะนั้นก็จะ spam skill ได้แบบรัวๆฮะ ว้าว Yone เอาของแท้นะคนเนี้ย เขามีของนะ ดูเซียนะห้าทีเซตเซตสิบเอ็ดเซต Yone สามสิบ ห้าตรงที่ solo queue แรกนั่นแหละ แล้วก็ต้นเกมโดน Yone แบบขู่รัวๆแล้วเซตปา skill Q ไม่โดนเลย มันเลยกลายเป็นแบบ Yone ได้ขู่แบบรัวๆเลย เซตก็คือแบบเรียบร้อยเลยโรงเรียนจีนระยะ knock up ใส่ไปสวยงามตัดเลือด Yone เข้าไป auto โอ้โห คิดว่าแค่ตอดเลือดนะ ไม่คิดว่าจะเอาถึงตายอะ หกนาทีทีมฝั่งสีแดงเดินมา fight object กันฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเซตเลเวลห้า Yone เลเวลหกนะถ้า fight นี้เล่นดีๆผมว่า จี จี ได้เลยเออโอ้โหคาทัสเลเวลหกแล้วฮะไทยายังเลเวลห้าอยู่ knock up โดนคาทัสไปแต่ว่าโดนคามา อาร์ คิว ใส่แล้วมาโคตรแรงอะเซตกด skill combo เข้ามาคุกวงในปาดาวกระจายไปไม่โดนคาทัสต้องตัดสินใจกด ulti อะ เห็นพี่เซตแล้วแบบ ให้ใช้ไปเลยดีกว่าทรงไม่ค่อยดี พี่แจ็คโดนได้ตัดใจกด E โคตรดีฮะแล้วโดนการเลนกด ulti ใส่หน้าขมำไปเลยฮะเลือดเหลือประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน mid lane นะ Yone กด E ulti เข้าไปเซตต้องกด skill W หนีก่อนนะ แหม ปู่จัดเลยนะเมื่อกี้นี้ โดนก่อนแล้วถึงจะกด skill W ทันนะ กลับเข้าเล่นมาตอนนี้ Yone กำลังจะได้ Ruined King นะกลับบ้านรอบต่อไปก็น่าจะได้แล้วส่วนพี่แจ็คก็โดนได้รัวๆฮะการเลนดันติดป้อมใส่รัวๆเลยแล้วคาทัดมากดจุดใส่ไปโดนไปจุดหนึ่งฮะแล้วตอนจะกระโดดใส่การเลนการเลนไม่มี ulti ฮะ ulti กำลังจะ cooldown มา ห้าวินาที คาทัดพยายามแบบจุดใส่รัวๆ <laughs> อะเดอะเดเอลเอสอืม อืม ได้ เอาละเอาละ top lane ร้อนละ <laughs> ปิงไทยารัวๆฮะ โอ้เซตนี่เพิ่งกลับเข้าเลนมาโดน Yone ซัดไม่หยุดแล้วตอนจะกด ulti สายไปแทงไปทีนึงโอเคได้อยู่ ได้ลอง โอ้โหเทส ปรับ ปรับโอ้โหเสียแฟดด้วย บูจัด top lane นะคาทัดก็ ขึ้นมาคุยกับพี่แจ็คไม่หยุดอ่ะ โอ้โห โอ้ เอาเพไปปุ่มเดียว พอเริ่มทำแบกเกมไหนนะเกมนั้นเราก็บอกเลยว่าทีมเนี่ยรู้เรื่อง นะทีมนี่คือของแท้เลยฮะ ลองเกมไหนจะจัดดิทีมแม่งแบบแย่งกันแบกอะ เกมไหนเราแบบว่าตั้งใจสุดชีวิตนี่คือแบบชิบหาย ห่างกันสามเลเวลอะสิบเอ็ดนาทีอะ เรียบร้อยแล้ว ช่วยกันฟาร์มละ อืม เวียดนามละเวียดนามอย่างนี้ละ ยังพร้อมไปกันเสมอ เดินขึ้นมาที่ top lane มี Ruined King อยู่อาจจะต้องให้แจ็คไปยืนกับเซตฮะเราให้ Yone ขึ้นมาเจอกับการเลน แต่ว่าถ้า Yone พลาดโดน solo queue ผมว่าเกมนี้ก็น่าจะจบละ คือแจ็คตอนนี้ฟาร์มได้นึกออกปะ ฟาร์มได้แล้วให้เพื่อนเล่น สี่ห้า ไปก่อนอะผมว่ามันก็น่าจะไหวอยู่นะ คือคาทาก็เล่นดีอะคาทาก็รู้ว่าแบบ Yone เกิดก็จริงแต่ว่าก็ก็ไม่ได้มาช่วยเซตอะนึกออกปะเขาไปปั๊มแจ็คแทนอะซึ่งมันแบบโอกาสได้มันเยอะกว่า เออ ถ้าแบบ คาทัสมาไล่ปั๊ม Yone ผมว่าไม่น่าจะฆ่าได้แล้วน่าจะแบบ เกมน่าจะเสีย คือผมไม่ได้ดูไงว่าแจ็คแพ้เลนหรือเปล่าคือถ้าแจ็คแพ้เลนแล้วโดนได้นะผมว่าแม่งแบบ ปกติอะเนาะก็แพ้เลนเองอะแต่ว่าถ้าเขาไม่ได้แพ้แบบขนาดนั้นแล้วโดนได้ก็น่าสงสารอยู่ พี่เซเขายังยืนเลนกลางอยู่เลย <laughs> คาม่ากับจีนมาที่เลนกลางละ เดี๋ยวในออมมาทางด้านหลังจังหวะนี้อันใส่จีนไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้ โอ๊ย โอเคได้อยู่อะจับจีนได้ โอ้พี่แจ็คกลับไปฟาร์มแล้วโอเคได้อยู่ได้อยู่อุ้ย เดี๋ยวนี่โอ้เดินคนละทางกับการเล่นนะรอดว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนี้แมนตีอยู่ ตัดใจถอยดีกว่า เดี๋ยวนี้พยายามเดินซ้อนเพื่อนเดินช่วยเพื่อนนะก็เลยทำให้แบบ เริ่มเสียเวลาละเซียนเริ่ม drop ละ นับจากเวลา ไม่มี teleport ไงเขากลัวเพื่อนตายกันนะ แล้วแจ็คแม่งแบบ open ไปแล้วด้วยอะ โอ้ไม่แย่ไม่แย่จังหวะนี้โอ้คาทากรตีอีก <laughs> ปั๊มพี่แจ็คนี่คือแบบสบายจัด เรียบร้อยแล้วอะ อุ้ยเซตตีคีป อ่ะเดี๋ยวนี่ ไหวไหมมีเลนบัฟปาใส่การเลนไปสองเวล เข้าเลย ไม่ไหว การเลนไม่มีอันติ ไหว อุ้ยไคสะได้ไหมโอ้สวยงามมากไคสะ มาสองคนนี้ไหวไหม ปล่อยลิฟที่เลนบนนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงอะการเลน ตุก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 จะไปชนเลนกลางเหรอ เอาจัด โอ้ โอ้เทสมุมมาดีอยู่จินเสียแฟดไทยาน็อกอัพใส่จินไปแต่ว่าไม่โดนสตาร์แล้วกาเลนแฟดมาเบิร์ดไทยาหายไปเลยอะ Yone ป่าใส่พิเศษไปโดนกลางอติสำหรับจินนะโอเคได้อยู่ดอทดอทอ๋อไม่ได้ กาเลนแม่งแฟดมาแบบ บ้าไปแล้วอะ พี่เซตเกมนี้นี่คือแบบยิ้มแฉ่งเลยนะสกอร์ห้าต่อสี่ ห้าสี่เออ โอ้ อาจจะลองกับพี่ Yone เหรอโอ้โหเจอพี่ Yone ดอสแบบนี้ ยายนงเนี่ย โอ้โห สู้กี่ครั้งกี่ครั้งก็หลายรุ่นทุกครั้งอะ พี่ Yone ฮะ มุมมาจากทางด้านหลังอะแต่ว่ายากอะแม่งเป็นการเล่นอะ อ่ะ ปาดป้าไปโดนสองตัวโคตรแบกโดนอ่าคาทัดกดเอ็กซอร์ใส่ไปแล้วพี่การเลนกำลังจะนิ่งอะทายาแฟดดีสวยงาม ว้าว เฮ้ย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  ไปสาคิเลนสติงเข้าไปฆ่าจินนะแต่ว่าคาทัดกดอันติบึ้มทีนี้คือแบบไฟถ้าแพ้ อ้าว สองร้อยหกสิบเซนนะคาทัด ในใจยี่สิบห้า โอ้ยพี่แจ็ค สวยงามมาพันโก ยี่สิบหกนาทีฮะ Yone ตอนนี้สามชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่า คาทัดมันรุนแรงมากอะโหการเล่นมาด้วย โอเคโอ้ย โอ้โอ้ย อ้าว โอ้โหโอ้ยคารากันติ <laughs> ไอสานี้ต้องแบบซอนย่าเลยอะพี่ทัศน์อ่าพี่แคคาทัศน์ง้างอันติ ซอยแบดนะเกมนี้ โอ้โห แปลก ก็คือไม่ควรแพ้อะ ไอสากับ Yone อะพี่เซนนี่ไม่ควรแพ้แบบที่สุดของแจ้อะ จี จี เป็นที่เรียบร้อยอะเกมนี้เอาจริงๆก็เป็นเกมที่พบเห็นกันได้บ่อยแหละอะไรยิ่งเซิร์ฟเวียดนามด้วยอันนี้คือแบบ เห็นได้บ่อยจัดๆนะ อืม ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ